สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะ ทำ วันนี้เราจะมาทำ น้ำพริกหนุ่มค่ะทุกคน ผักลวกเยอะๆนะคะ วิถีชีวิต แบบบ้านๆนะคะ วิถีชีวิตชนบทไทยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้านะ อาหารเช้าของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ ลวกผัก แล้วก็ ย่างพริกนะคะ นู่นรถอีแตนไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ใส่ก่อน มาจ้าทุกคน อาหารเช้าของเรา ตำน้ำพริกหนุ่ม ก็อันนี้ก็เป็น หน่อไม้ดองใส่หอยค่ะทุกคน แกงหน่อไม้ดองใส่หอย นี่ค่ะง่ายๆ อาหารบ้านๆนะคะ น้ำพริกถ้วยหนึ่ง ผักลวก ผักต้มเยอะๆนะคะ มาจ้ามากินด้วยกันจ้า มาจ้าทุกคน มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ อาหารบ้านๆนะคะทุกคนนะ แกงหน่อไม้ดองใส่หอย เมื่อวานแล้วเอามาอุ่นนะทุกคนนะ เมื่อวานทำคลิป แกงหน่อไม้ดองใส่หอยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปกินเนาะ วันนี้ก็เลยเอามาอุ่นกิน อืม น้ำแห้งไปนิดแต่ว่าอร่อยมากนะทุกคนเนาะ กลับมาเที่ยวบ้านเราต้องใช้ชีวิตแบบบ้านๆให้คุ้มนะคะทุกคน พอกลับไปญี่ปุ่นนะจะได้เอามาดูบรรยากาศ บ้านๆแล้วก็กินอาหารบ้านๆแบบนี้ดูแล้วจะมีความสุขนะทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นหากินอาหารแบบนี้นะ ไม่ได้ง่ายๆเนาะหากินยากนะทุกคนเนาะ อืม กว่าจะได้กินแบบ ผักเต็ม ถาดอะไรอย่างเงี้ย ยากค่ะ อืม มะระขี้นกต้มกินกับน้ำพริกอร่อยอร่อยทุกคน อืม หวาน บวบ บวบต้ม หวานมากค่ะทุกคน นี่ หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม แซ่บ มะเขือพวง ต้ม อร่อยค่ะ